พี่ครับเงินที่พี่ยืมผมไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืน เดี๋ยวก่อนนะพี่ว่าต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆเลยพี่ไม่เคยยืมเงินเราเลยนะ พี่คะทำไมพี่ทำแบบนี้ล่ะคะเฮ้ยพี่ไม่เคยยืมเงินใครเลย แต่ว่าเขาวิ่งตามพี่อยู่นะคะ ดูสิน่าสงสารวิ่งจนเป็นลมเลยแต่พี่ไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะไม่ได้ยืมเลย คืนมาเดี๋ยวนี้ อยู่ตรงนี้เลยนะคะพี่เดี๋ยวหนูจะไปตามตำรวจมาจับพี่เดี๋ยวนี้ล่ะเฮ้ยพี่ไม่ได้ยืมเงินเขา เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยพี่ครับจะหนีไปไหน นั่นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะฉันก็ไม่รู้ เอ๊ะเมื่อกี้ฉันจะไปที่ไหนนะ พี่ครับหยุดเดี๋ยวนี้จ้างให้พี่ก็ไม่หยุดหรอก เฮ้ย อะไรกันอยู่ดีๆก็มาทวงเงินเฉยพี่ไม่ได้ติดหนี้ใครซะหน่อย เฮ้ยจริงด้วยวันนี้เป็นวันที่ตุ๊กตาจะคลอดลูกนี่นาเฮ้ยอยู่นี่ เพื่อนจ๋าฉันมาแล้วเฮ้ยตุ๊กตาคลอดลูกแล้วหรือยังอ่ะฉันมาทันใช่ไหม เฮ้ยเธอเนี่ยนะมาสายตลอดเลยหมอบอกว่าตอนนี้กำลังรอดูอาการอยู่นะจ้าแต่ว่าฉันว่าเราไปอยู่ใกล้ๆตุ๊กตากันดีกว่านะเขาจะได้มีกำลังใจนะ ไปกันเถอะรีบเข้าไปข้างในกันโอ้โหที่นี่เนี่ยยังมีเด็กเยอะเหมือนเดิมเลยนะ อ้ายปวดท้องพยาบาลคะ ชีพจรคืนปกติดีนะคะ แต่ฉันปวดท้อง อ้ายไม่ไหวแล้วฉันต้องคลอดลูกเดี๋ยวนี้ ปวดท้องมากเลย คนไข้คะทำใจดีๆไว้ก่อนนะคะ เป็นแม่แล้วต้องรู้จักอดทนสิคะ อุ๊ยขอโทษทีค่ะลืมตัว ก็หนูปวดท้องนี่นา ว้ายตายแล้วคนไข้คะคนไข้ คุณหมอคะคนไข้เป็นลมไปแล้วค่ะ คนไข้คะได้ยินเสียงดิฉันไหมคะคนไข้คุณหมอคะ คนไข้จะตายแล้วนะคะเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเฮ้คนไข้คะเฮ้ยทำยังไงดีชีพจรต่ำมาก
อะไรกันเนี่ยคุณพยาบาลเอะอะโวยวายอยู่ได้
นั่นนะสิ โอ้โหดูเหมือนเธอใกล้จะคลอดแล้วนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมอุปกรณ์เลยนะเดี๋ยวผมจะทำคลอดให้เธอเดี๋ยวนี้ล่ะเอาละนะเบ่งนะครับคุณผู้หญิงเบ่งนะครับ
เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย อุ้ยลุ้นระทึกชะมัดเลยนะคะคุณว่าแต่คุณเป็นใครคะเนี่ย
เบ่งอีกทีนะครับอือหืออือหืออือหือ
โอเคค่ะหนูจะเบ่งอีกทีนึง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณได้ลูกสาว เดี๋ยวคุณแม่นอนก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยบาดแผลน่าจะเจ็บน่าดูเลยอ่ะ
ลูกแม่
คุณพยาบาลเดี๋ยวช่วยนำเด็กคนนี้เนี่ยไปล้างเนื้อล้างตัวหน่อยนะ คุณบุรุษพยาบาลนำเด็กไปวางไว้ที่รถเข็นเลยครับ
ได้เลยครับ โอตา วางให้มันดีๆหน่อยสิคะคุณเดี๋ยวเด็กก็ได้รับบาดเจ็บหรอกเด็กคนนี้ไม่เหมือนใครอยู่นะ จะว่าไปแล้ว หน้ามันไส้ชะมัดเลยตุ๊กตาอะไรมีลูกได้เกิดมาไม่เคยเจอ เฮ้ยคุณพยาบาลนั่นคุณทำเด็กหายไปไหนเนี่ย
ตายแล้ว เด็กคนนั้นหายไปแล้วค่ะคุณหมออุ๊ยฉันไม่รู้นะคะฉันไม่รู้ฉันไม่รู้
อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะตุ๊กตาคลอดลูกห้องไหนอะ ฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะนะน่าจะเป็นห้องข้างๆนี้แหละมั้งเราเดินไปดูกันไหมล่ะ midori จริงด้วยไปถามคุณหมอกันดีกว่านะ
บ้าไปแล้วจะทำยังไงดีเนี่ยถ้าเธอรู้ว่าลูกเธอหายไปพวกเราซวยกันหมดแน่
เรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องของคุณหมอครับผมไม่เกี่ยว ตุ๊กตาจ๋าเป็นยังไงบ้างอะเป็นไงเจ็บไหมว่าแต่ลูกของเธออยู่ที่ไหนอะคุณหมอคะลูกของตุ๊กตาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย ไม่รู้คุณหมอต้องรับผิดชอบ หาลูกฉันให้เจอเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอ ได้เห็นดีกันทั้งโรงพยาบาลแน่ หมายความว่ายังไงอะคะคุณหมอลูกของตุ๊กตาหายไปไหน
เรื่องนี้หมอขอไม่ยุ่งนะครับ
คุณหมอคะ เมื่อกี้พูดอะไรนะ กล้าดียังไง ถึงได้ทำลูกของฉันหาย ผมขอยืมลูกของคุณไปเป็นลูกของตุ๊กตาได้ไหมครับจะบ้าเหรอคะคุณนี่เป็นลูกฉัน เฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีครับคุณหมอ ทุกคนต้องรับผิดชอบ เจอตัวแล้ว <laughs> คลานอยู่นี่เองมานี่มาเด็กน้อยเธอต้องไปอยู่ข้างนอกจ้า พี่คะนั่นพี่ทำอะไรนะคะพี่พยาบาลคนสวยจะปล่อยให้เด็กคนนั้นอยู่ข้างนอกเหรอ น้องจ้าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเองนะจ๊ะ มานี่มา
เด็กคนนั้นอะไรกันเนี่ย <laughs> บ้าที่สุด
เดี๋ยวรอพี่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ พี่จะไปหาอะไรให้หม่ำนะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะ นั่งอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนนะจ๊ะ ไม่เอานะพี่จ๋าอย่าไปอย่าทิ้งหนูไป พี่ไปไม่นานหรอกจ้า จะไปไหนอ่ะ นั่งตรงนี้นะ หนูอยากกินขนมหนูหิว พี่ซื้อขนมมาให้หนูได้ไหม ได้เลย เดี๋ยวซื้อขนมมาฝากนะ ขอบคุณนะจ๊ะพี่สาวคนสวย
อะไรกันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเฮ้ยไม่ได้การละเอาไปไว้ไกลๆกว่านี้ดีกว่า <laughs> อยู่ตรงนี้นะจ๊ะหนู แม่เธอจะได้หาไม่เจอ
แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า
ใครกันช่างใจร้ายนำเด็กน้อยมาทิ้งตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเอง รับรองเลยว่า จะไม่มีใครมารังแกเธอได้อีก
ขอบคุณนะ ว่าแต่พี่ชื่ออะไรนะ
เรื่องนั้น พี่เองก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ ขอขอบคุณนะคะน้องๆทุกคนที่มาร่วมแสดงกันในวันนี้ด้วยนะคะทุกคนใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะดูคลิปต่างๆได้ตรงนี้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บ